เงินเจริญกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทางคณะกรรมาธิการนะครับที่ หาหัวข้อดีๆแล้วก็มาศึกษาเพื่อปรับปรุงการบริการของภาครัฐแล้วก็เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ ผมมีหัวข้ออยู่ประมาณสักสามหัวข้อนะครับอยากจะเป็น ข้อเสนอแนะความคิดเห็นแชร์กับทางกรรมาธิการนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องการใช้งานประโยชน์จากบัตรประชาชนแล้วก็ ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ทางคณะกรรมาธิการเนี่ยก็มีการศึกษาเรื่องนี้มาเหมือนกัน นะครับค่อนข้างดีด้วยมีการเสนอเป็นระบบดิจิทัลเป็น biometric นะครับเรื่องของการ พิสูจน์อัตลักษณ์ตัวตนนะครับแต่อยากจะชี้ให้เห็นบางประเด็นอย่างนี้ครับว่า วันนี้เนี่ยบัตรประชาชนเราเป็น smart card นะครับ แต่การใช้ประโยชน์เนี่ยมันน้อยมาก โดยเฉพาะภาครัฐนะครับ เรามีบัตรประชาชนวันนี้เลิก Xerox copy ไปแล้วอันนี้ก็ดีใจกับพี่น้องประชาชนว่าเราไม่ต้องมานั่งเสีย ค่าซีล็อกส่งเอกสารให้กับราชการแต่ประเด็นที่น่าน่าระวังก็อย่างนี้ครับคือวันนี้เนี่ยภาคเอกชนเนี่ยได้ นำข้อมูลเนี่ยจากบัตรประชาชนเนี่ยไปใช้หลากหลายมากนะครับซึ่งอาจจะต้องขออนุญาตในการอ่าน จากบัตรประชาชนก็แล้วแต่แต่สิ่งที่น่ากลัวคือว่า ในเล่มนี้ผมยังไม่เห็นการบริการภาค อนาคตหรือทางโซเชียล ซึ่งอนาคตจะปรับปรุงไปเยอะมากผมยกตัวอย่างความน่ากลัวแบบนี้ครับท่านประธาน สมมุติวันนี้เราต้องการสมัคร ช้อปปิ้งออนไลน์สักหนึ่งที่เนี่ย หรือวันนี้เราจะ เทรดพวกบิตคอยน์ต่างๆเนี่ย digital currency ต่างๆเนี่ย วิธีการสมัครเขาเป็นแบบนี้ครับท่านประธาน เขาต้องเอาบัตรประชาชนเนี่ยให้เราถ่ายรูปแล้วก็ส่งบัตรประชาชนที่เป็นที่เราถ่ายรูปนี้ฮะไปให้เขา แล้วก็ถ่ายหน้าตัวเองส่งไปด้วย อันนี้หมายความว่าไงครับข้อมูลทั้งหมดเราหลุดไปเรียบร้อยแล้ว เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดที่อยู่หน้าตาเรานะครับเรียบร้อยแล้วครับ สมัยก่อนอาจจะให้เรากรอกวันนี้ เอกชนเนี่ยไม่เชื่อจนต้องให้เราส่งไปเลยบวกหน้าด้วย ซึ่งอันนี้นี่น่ากลัวมากมันโยงมาถึง ข้อที่สองครับคือเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลผมก็ยัง ไม่ค่อยเห็นความชัดเจนในรายงานฉบับนี้เท่าไหร่แต่เข้าใจว่าท่านพยายามที่จะเอา บัตรประชาชนข้อมูลเนี่ยลิงก์กับพวกไบโอเมตริกพิสูจน์ตัวตนว่า คือคนที่ไปใช้ข้อมูลจริงๆ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเพียงพอหรือเปล่า กับการแค่เอา บัตรประชาชนลิงก์กับไบโอเมตริกเพราะมันมีหลายวิธียกตัวอย่างนะครับวันนี้เนี่ย ส่งของนะครับไปส่งของเนี่ยตาม พัสดุต่างๆเนี่ยเขาก็จะกลัวว่าเราส่งของผิดกฎหมาย ก็ให้เราบัตรให้เอาบัตรประชาชนเสียบแต่ก็เสียบด้วยเจ้าของบัตรนะครับ แต่คนที่เสียบเนี่ยบัตรที่เสียบอาจจะไม่ใช่เจ้าของบัตรก็ได้นะครับ เพราะ คนที่รับพัสดุเนี่ยต้องการรู้ว่าแค่ใครมาส่ง สมมุติผมไปเก็บบัตรประชาชนใบหนึ่งได้ก็เสียบได้เหมือนกันนะ ฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องความปลอดภัยว่า เราจะจัดการข้อมูลพวกแบบนี้อย่างไรมาก ลองสังเกตวันนี้ call center ระบาดเยอะมาก ข้อมูลเนี่ยมันหลุดกันแบบ ไม่รู้ว่าบัตรประชาชนอันนี้ทำออกมาแล้วสุดท้ายประโยชน์ที่ได้เนี่ยภาครัฐได้หรือเอกชนได้มากกว่าแต่ก็ไม่ได้เป็นสาระเพราะสุดท้ายบัตรตัวนี้มันคือบัตรที่เอาไว้สำหรับใช้ ยืนยันตัวตนเราในการจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่บางประเทศอาจจะไม่ได้ใช้เลขบัตรประชาชนเนี่ย เป็นตัวอ้างอิงในการทำธุรกรรมทุกอย่างแต่วันนี้เนี่ยเราใช้ เลขบัตรเนี่ยไอ้สิบสามหลักเนี่ยในการยืนยันทุกอย่าง อาจจะต้องมีรหัสอีกสักชุดหนึ่งหรือเปล่า ก็อาจจะต้องเสนอแนะเหมือนกันว่าการ สร้างระบบความปลอดภัยเนี่ย เราจะทำอย่างกันอย่างไร นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า ภาครัฐเนี่ย เห็นมีโปรเจกต์ Big Data Open Data เต็มไปหมดเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จเมื่อไหร่มันจะลิงก์กันได้ถ้าหากไม่ลงมือร่วมกันโดยเฉพาะฐานข้อมูลเนี่ย ของทะเบียนราษฎร์เนี่ยผมว่าจริงๆเป็นตัวตั้งต้นหลักนะครับควรจะเปิด Open Data จริงๆจังๆให้กับหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนจะไปใช้ แต่ก็ต้องดูความปลอดภัยสุดท้ายครับท่านประธาน ผมว่านี้สำคัญมาก ที่เราศึกษากันเนี่ย ผมเชื่อว่าทางหน่วยงานภาครัฐก็รู้ หลายๆท่านก็รู้นะครับ ผู้บริหารเนี่ยก็รู้ดีเหมือนกันเพราะวันนี้ไม่ใช่วันแรกที่เราคุยกัน แต่ปัญหาก็คือว่า ทำไมมันไม่ถูกปฏิบัติออกมาเป็นรูปธรรมให้ประชาชน หรือหน่วยงานเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องได้ใช้ ก็ต้องดูครับอาจจะติดข้อกฎหมาย อันนี้ก็ต้องบอกกัน นะครับในรายงานตัวนี้ไม่มี บอกว่าถ้าเราจะปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมเนี่ย หน่วยงานภาครัฐเนี่ยติดอะไร งบประมาณอ่ะบอกฮะกฎหมาย บอกครับ หรือไม่มีอำนาจ หรือทำไม่ได้ เทคโนโลยีไม่ทันอุปกรณ์ไม่พร้อม ก็ต้องบอกว่า อันเนี้ยเป็นวิธีการอีกอันนึงก็คือระยะเวลาที่จะ ทำให้มันสำเร็จตามที่เราศึกษาเนี่ย เมื่อไหร่ ไม่ฉะนั้นมันจะเป็นรายงานที่เราทำแล้วส่งไป แล้วมันไม่มี feedback อะไรตอบกลับมา อาจจะตอบกลับมาว่าเราปฏิบัติงานอยู่หรืออะไรซึ่ง ถ้าเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงเนี่ยหรือเอาข้อมูลที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ส่งประกอบไป ผมว่าจะเป็นประโยชน์ต่อภาครัฐ แล้วก็ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ขอบพระคุณครับ